ค่ะ นี่เราก็จะมาจับกลีบนะคะ อันนี้แก้วเย็บไปบางส่วนแล้วเนาะ นี่ก็จะเย็บอย่างนี้นะคะ จับ จับให้เป็นกลีบอย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวได้ค่ะ เอาสต็อปไว้ก่อนลูก ค่ะ หลังจากเราเย็บเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มการเข้ารูปกันนะคะ เข้ารูปเราก็จะจับกลีบตรงรอบๆก่อนนะคะ แต่ถ้าตั้งเป็นมุมอย่างนี้นะคะ เราก็จะพับอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ มันจะพับมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็พับตาม ลายที่เราเย็บอะค่ะ เห็นไหมคะ ตรงมุมอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นหมอนอิง หมอนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นี่นะคะ ก็จะไปอย่างนี้เนาะ เป็นรอบ อ่านะคะ จับแล้วก็เย็บนะคะ จับแล้วก็เย็บ จับไว้นะคะ จับกลีบไว้นะคะ นี่นะคะ อ่า ตรงมุมอย่างนี้แล้วก็ นี่นะคะ นี่นะคะ อ่า ตรงมุมอย่าลืมนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อ่า เสร็จแล้ว อันนี้คือเราเย็บเสร็จทั้งสี่มุมแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วทั้งสี่มุมแม่แก้วเย็บเสร็จแล้วทั้งสี่มุมนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะไปโค้งกันนะคะ ถ้าโค้งออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ถ้าโค้งมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โค้งเพื่อกันมันลุ่ยนะคะ นี่นะคะ กันมันลุ่ยนะคะแม่แก้วก็จะโค้งเก็บทั้งสี่มุม กันมันลุ่ยนะคะ แล้วก็อ่ามันก็จะเข้ารูปง่ายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดระบายกันเลยค่ะ อันนี้คือด้านหน้าที่เราเย็บสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้คือลายตะขอด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ คือด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้า เดี๋ยวด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ด้านหลังเนาะ ให้ดูด้านหลัง นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเข้ารูปกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้แม่แก้วก็จะมาทำระบายนะคะ ระบายอันนี้เนาะ ก็เป็นระบายฉีกนะคะ แม่แก้วฉีกเสร็จแล้วแม่แก้วก็อันนี้ อันนี้ฉีก ฉีกเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ฉีกเสร็จก็มาเย็บ เย็บ เย็บเหมือนระบายอันนี้เลยอะค่ะ ก็พับ พับแล้วก็เย็บนะคะ พับ พับอย่างนี้นะคะ พับแล้วก็เย็บเหมือนกันเลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบ อ่า ใส่หน้าหมอนสม็อกเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเย็บระบายนะคะ ทั้งระบายลูกไม้แล้วก็ระบายนี้เสร็จแล้วนะคะ ระบายผ้านะคะ เราก็จะมาประกอบกันนะคะ เอาด้าน อ่า ที่ถูกของหน้าสม็อกนะคะ หงายขึ้นนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาลูกไม้ลงก่อนนะคะ ติด ติดลูกไม้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ติดเย็บไปอย่างนี้นะคะ รอบๆหมอนสม็อกนะคะ นี่นะคะ ตรงมุมเราก็จะโค้งนิดนึง เราไม่ได้เอาเป็นเหลี่ยมนะคะ ตรงมุมมันนะคะ เราจะเอาเป็นแบบ เอ่อ กลมๆ โค้งๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วเย็บเสร็จก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่ติดระบายลูกไม้เสร็จแล้วนะคะ อันดับต่อไปแม่แก้วก็จะติด อ่า ระบายผ้านะคะ โดย โดยให้คว่ำหน้านะคะ ด้าน ด้านที่ถูกนะคะ ด้านที่เป็นผ้ามันลงนะคะ เอาด้านที่ผิดนะคะ หงายขึ้นนะคะ แล้วก็จะเย็บไปเหมือนกับระบายลูกไม้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงมุมๆนี้นะคะ เราก็โค้งๆเอานะคะ ถ้าเย็บเป็นอ่าเหลี่ยมเหลี่ยมเลยอ่ะ สี่เหลี่ยมเลยมันจะไม่สวยนะคะ เวลาเรา เวลาเรายัดใส่ใส่นี่เข้าไปแล้วนะคะ ใส่ไส้เข้าไปแล้วมันจะไม่สวยอะค่ะ แม่แก้วก็เลยแบบ โค้งๆเอานะคะ หรือว่าใครชอบแบบไหนก็ทำได้นะคะ ตาม ตามที่เราชอบตามที่เราออกแบบนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วติดระบายเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วมาประกอบด้านหลังให้ดูนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราติดระบายทั้งสองชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่ ใส่ด้านหลังนะคะ ใส่ด้านหลังเราก็จะมาวัดผ้ากันนะคะ วัดผ้า วัดผ้าที่จะเข้ารูปอะค่ะ วัดให้มัน ให้ ให้มันเลยไปอย่างละนิ้วนะคะ ให้มันเลยขอบอัน ขอบอันนี้ขนาดนี้ไปอะค่ะ อย่างละนิ้วนะคะ วัดผ้าเสร็จแล้วก็จะมาตัดผ้านะคะ อ่ะแม่แก้วได้ละ อันนี้แม่แก้วไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะคะแม่แก้วกะๆเอานะคะ ถ้าใครยังไม่ชำนาญก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ แต่นี่แม่แก้วแบบ ทำ ทำบ่อยอะค่ะ ทำเกือบทุกวันแล้วนะคะ อ่า อันนี้ได้แล้วนะคะ ได้ผ้า เราก็จะเอา ด้าน ด้านของผ้านี้นะคะ หงายขึ้น แล้วเอาด้านที่ถูกนะคะ ประกบเข้าหาด้านที่ถูกด้วยกันนะคะ แต่ อ๋อ แม่แก้วลืมบอกนิดนึง ตรงระบายนี้นะคะ เราใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อนนะคะ เรากัดไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ กัดไว้ จะกัดเยอะกัดน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็กัด กัดเพื่อเก็บระบายไม่ให้มัน อ่า เพื่อให้ เพื่อให้มันเรียบร้อยนะคะ นะคะ อืม เสร็จแล้วเราก็เอาผ้าด้านนี้มาประกบกันนะคะ ด้านที่ถูกคว่ำลงประกบกับด้านที่ ให้มันหันหน้าชนเข้าหากันนะคะ แม่แก้วจะตัดยาวกว่าผ้านี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วกัดตรงกลางไว้นะคะ เข็มหมุดกัดไว้ตรงกลาง เพื่อไม่ให้ผ้ามันเลื่อนออกนะคะ กัดไว้เลยค่ะ จัดผ้าให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ ทีนี้เรามาเก็บด้านริมกันนะคะ ริมอย่างนี้นะคะ อ่า ริมแล้วก็ใช้เข็มหมุดกัดเหมือนเดิมนะคะ เช็คดูว่ามันติดตรงไหนไหม เราก็ใช้เข็มหมุดกัด อันนี้เราไปตัดออกได้นะคะ ส่วนที่มันเกินนะคะ เพราะว่าเราต้องโค้งอีกรอบนึงนะคะ เราไม่ต้องห่วงผ้าเนาะ กัดออกนะคะ ดึง ดึงผ้าด้วยนะคะ ผ้าจะได้ตึงๆเนาะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาใส่ อันดับแรกแม่แก้วจะติดซิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเลื่อนเข้ามาใกล้ๆให้นะคะ ซิปมันยาวนิดนึง อ่า อันนี้แม่แก้วใช้ซิปขนาด ขนาดสิบ สิบสี่นิ้วนะคะ มันจะเป็นนิ้วเนาะ มันจะไม่ค่อยชัดนิด นิดนึงนะคะ วิดีโอมันถ่ายกลางวันถ่ายย้อนแสง พอดีจากแม่แก้ววางย้อนแสงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ อ่า เราจะคว่ำซิปลง ซิปที่มีด้านนี้เราจะคว่ำลงอย่างนี้นะคะ อ่า ซิปเราจะพอดีกับอันนี้เลย เราจะคว่ำซิปลงนะคะ ด้านล่างนะคะ มองเห็นไหมคะ อืม มองเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวเราขอขยับกล้องนิดนึง อ๋อ เดี๋ยวแม่แก้วบอกเทคนิคนะคะ สำหรับคนที่ยังเข้ารูปไม่เก่งนะคะ ใส่ ใส่ซิปยังไม่เป็น เดี๋ยว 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 ทำอย่างนี้นะคะ อ่า เอา เอาเข็มหมุดกัดไว้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เป็นเนาะ แม่แก้วลืม แม่แก้วทำทุกวันก็จะชินนิดนึง นี่นะคะ ทำทุกวันก็เลยชินนะคะ ก็เลยไม่ได้เข็มหมุดกัด อ่า ส่วนอันนี้ก็ใช้เข็มหมุดกัดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ พลิก พลิกด้านหนึ่งแล้วก็เอานี้ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ พลิกกลับมา แล้วเข็มหมุดกัดไว้ มันจะง่ายค่ะ มันจะเข้า แล้วมันจะใส่ซิปง่าย มันจะใส่ซิปง่ายกว่าที่เราไม่ ไม่เอาเข็มหมุดเนาไว้ค่ะ นะคะ บางทีก็ลืมนะ นะคะ แม่แก้วก็จะเอาเข็มหมุดกัดไว้ทั้งสองข้างอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เข็มหมุดกัดไว้ นี่เราก็เย็บตาม อ่า รอยที่เรากัดไว้เลยนะคะ ตรงมุมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ย้ำกลับไปกลับมานิดนึงนะคะ สองสามรอบเนาะ มันจะได้แบบว่าแข็งแรงแข็งแรงนะคะ อืม อ่า เสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะคะ กลับด้านมาเย็บอีกด้านหนึ่งอ่า ตรงนี้เราก็ย้ำนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แม่แก้วก็จะเย็บแบบนี้นะคะ มองเห็นอยู่เนาะ นี่นะคะ ไม่มีใครจับกล้องให้ นี่นะคะ ก็จะเย็บไป ความจริงต้องใช้ด้ายสีเดียวกันนะคะ มันจะสวย อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ใส่ซิปเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็ไม่เย็บรอบๆนี้นะคะ รอบๆ รอบๆหมอนนะคะ เราก็จะไม่เย็บรอบๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปโพ้งไอ้ที่ส่วนเกินนี้ออกนะคะ นะคะ เวลา เวลาแม่แก้วเย็บแม่แก้วจะเย็บตามรอยนี้นะคะ ตามรอยที่เรา อ่า ติดระบายไว้นะคะ มันจะได้ไม่เห็นนะคะ ค่ะนี่คือสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่นุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ใส่ไส้เข้าไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่เราเย็บมานะคะ นี่นะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ นี่มันติด นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยที่เราใส่ซิปไว้นะคะ นี่ระบาย นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็จะเรียบร้อยอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ลายตะกร้อนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยเป็นหมอนอิงนะคะ เป็นหมอนอิงใบเล็กๆนะคะ ขนาดน่าจะสี่สิบคูณสี่สิบเซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้แม่แก้วยังไม่ได้วัดขนาดนะคะ น่าจะสี่สิบคูณสี่สิบเซนติเมตร คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมแม่แก้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอ่าอะไรใหม่ๆเดี๋ยวแม่แก้วอัปเดตให้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ